วันตรุษจีนเป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญที่สุดของชาวจีนนะครับ เป็นประเพณีมีมาตั้งแต่โบราณมากกว่า 4,000 ปี ตรุษจีนเนี่ยถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน ซึ่งคล้ายกับวันสงกรานต์ของไทยนะครับ ชาวจีนทุกคนก็จึงให้ความสำคัญกับวันนี้เป็นอย่างมาก ในช่วงวันตรุษจีน ก็จะมีการทำความสะอาดบ้านเรือนนะครับ ให้สะอาดให้สดใส ร้านค้าต่างๆ ห้างสรรพสินค้าก็จะเต็มไปด้วยผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยกัน ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้กับเด็กๆนะครับ ซื้อของขวัญให้แก่ญาติมิตร ซึ่งเป็นการกระจายรายได้เศรษฐกิจคล่องตัว แล้วก็จะไปอวยพรในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ทุกคนเขาจะแจ่มใสเขาจะมีความสุขกัน ชาวไทยเชื้อสายจีนจะถือประเพณีตรุษจีนนี้ เขาจะปฏิบัติกันอยู่ 3 วันนะครับ ก็คือวันจ่าย วันไหว้ และก็วันเที่ยว ถ้าถามว่าตรุษจีนมีดีอย่างไร ก็ตอบได้หลายประการเลยนะครับ ตรุษจีนนั้นเป็นการบูชาหรือว่าเป็นการไหว้ตามความเชื่อของชาวจีน ประการที่ 1 เขาบูชาเขาไหว้เทพเจ้าต่างๆ ซึ่งก็ตรงกับคติในทางพระพุทธศาสนา เกี่ยวกับเทวตาพลี เกี่ยวกับเทวตานุสตินั่นเอง เทวตาพลีเนี่ยก็คือการทำบุญอุทิศให้เทวดา ต้องไปดูข้อที่ 5 แห่งพลี 5 ในโภคะอาทิยะ 5 นะครับ ไปเปิดดู ส่วนเทวตานุสตินั้นก็คือการระลึกนึกถึงเทวดา ก็ได้แก่ระลึกถึงคุณธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดาตามที่มีอยู่ในตน ก็ไปดูข้อที่ 6 ในอนุสติ 10 นะครับ นี่เกี่ยวข้องกัน ประการที่ 2 เป็นการไหว้เป็นการบูชาบรรพบุรุษ ไหว้พ่อไหว้แม่ ไหว้ญาติพี่น้องที่ถึงแก่กรรมไปแล้ว ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ตามคติของพี่น้องประชาชนคนจีนเขา กตัญญูรู้พระคุณเป็นบุญใหญ่ บุญอื่นใดมีอยู่เท่าภูผา ไม่อาจเทียบความกตัญญูที่รู้มา บุญบูชาพระคุณอบอุ่นใจ วันตรุษจีนเขากราบไหว้ได้คุณค่า กตัญญูตาปรากฏงามสดใส ชาวจีนสามัคคีเลิศล้ำบุญอำไพ ค่ายิ่งใหญ่เกินกล่าวขานงานตรุษจีน นอกจากนี้วันตรุษจีนเนี่ยเขาก็จะมีการเผากระดาษเงินกระดาษทองนะครับ มีเสื้อผ้ากระดาษเป็นต้น เพื่ออุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ ประการนี้ก็ตรงกับหลักของบุญญกริยาวัตถุในข้อปฏิทานามัยนะครับ ก็คือการทำบุญหรือบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ อุทิศส่วนบุญนั่นเอง ประการที่ 3 วันตรุษจีนเนี่ย ญาติพี่น้องเขาจะมารวมตัวกัน เขาจะรับประทานอาหารที่ได้เซ่นไหว้ เขาถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับเป็นความเชื่อของเขา เราจะไปดูถูกเขาไม่ได้ และก็ถือว่าเป็นวันครอบครัวด้วยนะครับ เขาถือหลักว่าครอบครัวเรามีความรักเป็นหลักล้อม พ่อแม่พร้อมเลี้ยงดูลูกอยู่มั่น บ้านอบอุ่นบุญโอบอ้อมย่อมผูกพัน ห่วงใยกันกิจเกื้อเอื้ออาทร นอนก็อิ่มยิ้มสดชื่นตื่นสดใส สร้างสายใยเย็นสุขทุกไถ่ถอน ความเข้าใจคือปราการต้านร้ายร้อน ผิดรู้ผ่อนรู้อภัยให้ครอบครัว เนี่ยครับคนในครอบครัวทุกคนลูกเต้าเหล่าหลานเขาก็จะมารวมตัวกันในวันตรุษจีนเนี่ยนะครับ เขาจะแลกเปลี่ยนอั่งเปากัน หลังจากที่รับประทานอาหารร่วมกันแล้ว ก็ถือว่าเป็นทานบารมีตรงกับพระพุทธศาสนาของเราอีก มีการจุดประทัด เพื่อไล่สิ่งชั่วร้ายพวกอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวงเพื่อความเป็นสิริมงคลของเขานะครับ ประการที่ 4 วันตรุษจีนเนี่ยพี่น้องประชาชนชาวจีนเขาจะไหว้ขอพรพ่อแม่ ไหว้ขอพร ญาติผู้ใหญ่ นะครับและผู้ที่เขาเคารพนับถือ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่ ท่านก็จะให้พรบุตรธิดาลูกหลานนะครับ ลาภยศสุขสรรเสริญอายุวรรณะสุขภละ ลาภเงินทองโชคชัยได้มีล้อม ยศพรั่งพร้อมคันลองผุดผ่องใส สุขร่มเย็นอยู่รอดและปลอดภัยสรรเสริญได้ชื่นชมนิยมดี อายุยืน100 ปีมีสุขท้วน วรรณะล้วนจรัสรัศมี สุขะเพิ่มสมบูรณ์พูนทวีพละมีพลานามัยไร้โรคเถิน นี่เขาให้พรกันซึ่งเป็นเรื่องดีๆอีกประการหนึ่งนะครับวันตรุษจีนเนี่ย ชาวจีนเขาถือคติว่า เขาจะไม่พูดคำหยาบ หรือว่าคำที่ไม่เป็นมงคลนะครับ วันตรุษจีนไม่พูดจาไม่ดีต่อกันเขาจะไม่ปากพล่อยไม่ด้อยค่าไม่ด่าว่าใครไม่ส่อเสียดถากถางใคร ไม่ใส่ร้ายป้ายสีใคร นะครับ เพราะถือคติว่าถ้าพูดดีมีคนเขากราบไหว้ ชนะใจผู้ฟังอย่ากังขา ถ้าพูดร้ายคนชังตั้งนินทา อย่าพูดจาหยาบคายทำลายตัว ถ้าพูดให้ไพเราะสนอหู ถึงศัตรูเป็นมิตรไม่คิดชั่ว คนเคยรักรักเราอีกเท่าตัว อย่าพูดชั่วคนชังระวังตน